AI กำลังเปลี่ยนพื้นฐานหุ้น บิ๊กเทค จากโมเดลธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนหนักเป็นการก่อหนี้เพื่อลงทุนใน AI อย่างมหาศาล ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงของฟองสบู่ใหม่หรือไม่ ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐถูกดันให้ขึ้นจากหุ้นเทคไม่กี่ตัว เช่น Nvidia Microsoft Apple Meta Amazon ซึ่งคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาดสหรัฐทั้งหมดและสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทนดัชนีตั้งแต่เดือนเมษายน แต่หุ้นส่วนใหญ่ในดัชนี สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวกลับปรับตัวลงทำให้เกิดคำถามว่าตลาดกำลังถูกลากโดยหุ้น AI ไม่กี่ตัวซึ่งดูเหมือนเป็น เครื่องยนต์เดียว ผลคือ ตลาดดูดี แต่ความจริงหุ้นส่วนใหญ่กำลังแย่ แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาด บริษัทเทคกำลังเปลี่ยนพื้นฐานธุรกิจจากโมเดลที่ไม่ต้องลงทุนหนักเป็นการก่อหนี้เพื่อลงทุนใน AI อย่างมหาศาล ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงของฟองสบู่ใหม่ เช่น Meta ออกหุ้นกู้ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ และ Oracle ออกหุ้นกู้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้าง ดาต้าเซ็นเตอร์ ให้ OpenAI คำถามที่น่าสนใจ การลงทุนที่หนักขึ้นเรื่อยๆจะนำมาซึ่งกำไรและผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ เมื่อชิป AI มีอายุการใช้งานสั้นและต้นทุนการลงทุนใน AI สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทต้องกู้มากขึ้นความเสี่ยงของงบดุลจะเพิ่มขึ้นฟองสบู่ของโครงสร้างพื้นฐาน AI อาจเริ่มก่อตัว สิ่งที่ควรติดตาม การกระจุกตัวของรายได้ในบริษัทเทค ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงของระบบเดียวกันเมื่อบริษัทเหล่านี้พึ่งพารายได้ซึ่งกันและกันอย่างมากจนดูเหมือนเป็น ระบบเดียวกัน ซึ่งหากบริษัทใหญ่ตัวใดตัวหนึ่งสะดุดขึ้นเช่นชะลอลงทุนลดงบ AI หรือประสบปัญหาการเงินจะส่งผลเป็นลูกโซ่กระทบทั้งระบบได้ทันที คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าการลงทุนหนักใน AI ของบริษัทเทคจะนำไปสู่ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ หรือจะเป็นฟองสบู่ใหม่ที่รอจับต้อง ชวนให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็น